สวัสดีค่ะ FC วันนี้ทองมีสามดาวสิพ่อแม่พี่น้อง มาติดตามตะเลขกับคุณพ่อวัวท่านผู้ชม คุณพ่อวัวนอนอยู่หน้าค่ะท่านผู้ชมฝัน นอนฝันฝันว่าได้จับปลาคอใหญ่ จับปลาคอใหญ่มีแต่โตใหญ่ๆค่ะท่านผู้ชม จับมาว่าสิเฮ็ดกินว่าสิต้มกินผีแม่หม้ายย่างมาย่างมาจากฝั่งหนองคูย่างมาหาคุณพ่อวัวค่ะท่านผู้ชม มาย้ำเลขมาบอกเลข อย่าลืมเด้อเลขตัวนี้ เอาไปซื้อให้ได้เลขตัวนี้ค่ะท่านผู้ชม ผีแม่หม้ายย้ำกับคุณพ่อวัวเนาะคะเนาะจะเป็นเลขตัวใดก็ไปรับชมกับคุณพ่อวัวพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับพ่อวัวครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อวัวสวัสดีค่ะ
ตามด่วนพ่อวัว
สวัสดีครับพ่อวัวสวัสดีครับ
ผมว่าฝันแนวไหนครับ
ฝันว่าไปตึกแหหนองคูนี่นะ
ไปตึกแห
ไปตึกแห
ครับ
ไป ซิมปุ่มมันว่า
อืม
ไปถึง ปลาก็ หลายแห้งว่อนบุบะบุบะอยู่ คือ ว่าน ซิมปุ่มคือปลาคอใหญ่
โอ้
ว่าเอ้ย
ครับ
ได้เข้าเผา อันนี้ ห้าโต
ปลาคอใหญ่หาโต
ห้าโต
ครับ
นี่แต่ตัวใหญ่ๆทอกิโลกิโลกิโลนี่
อืม
ปลาอย่างไหนก็ยะยะอยู่ อันนี้จับได้หมดสุโตทั้งห้าโต เลยก็เลยเอามาขังไว้อยู่หน้านั่นล่ะ
ครับ
แล้วในหน้าก็ว่า ว่าจะต้มกินกันพอดีกับ ผี มาพอดีผีแม่หมายมาพอดี
อืมผีแม่หมายมาอีกบ่ครับ
มาเฮ็ดหยังล่ะใหญ่เพิ่นว่า
ครับ
ว่าสิต้มปลาซั่นโอ้คือมาได้ปลาสิกินกลมมามื้อนึงได้ห้าโตเพิ่นว่า
อืม
แน่เพิ่นว่า โอ้ ก็ดีตัวเด็ก ปลา ห้าโตพอว่าสิ มาก็พอดีล่ะให้ย่ำได้ปลาห้าโต ก็หาหนึ่งที่ว่าซั่น
อืม
ก็ ย่ำ อย่าหลงเด้ล่ะเพิ่นว่าหาหนึ่งตัวเก่าล่ะ
ครับ
ผีแม่หมายมาบอกกับหาหนึ่งบ่ครับ
หาหนึ่ง
อืม
ตึกปลาก็ได้หาโต
พี่ ครับ
ที่แม่ใหม่ก็ว่า อย่าลืมตัวเก่าได้หาหนึ่งว่าซั่นที่แม่ใหม่ว่ามากับลูกสองคน
ครับ ครับ
มื้อ คืนคือคืนว่านนี่ล่ะผัน
ครับ
คืนแม่นล่ะคืนมื้อคืน ก็นอนอยู่นั่นล่ะนอนอยู่หน้า นอนอยู่หน้าผันอยู่หน้า
คืนวันที่ 25ครับ
นอนอยู่หน้าผันว่าอันนี้มีใหม่แล้วมาให้ย่ำตัวเก่าเด้อหาหนึ่งตัวเดียว
ปลากระแปดเด้ปลาหาโต ถือว่า 5885บ่ล่ะมา
แปด
ครับ
851ตัวแล้วตาม
โอ้คันถาสามตัว851บ่ครับ
เอาใส่เอา มันก็งามอยู่ 851
อ่ะเขียนตรงข้างใต้ 851
เอาท้ายมัน51เนาะ
ครับ
ให้มัน ให้มันเข้าก็ให้มันเข้าท้าย
ครับปลาก็หาตัวอยู่แล้วเนาะครับเนาะ
51 ก็ไปผู้เดียวบ่ได้ไปหลายคนมัน
ครับ อืม
ปลานี่ในตัวงามๆ
มีแต่ตัวใหญ่ๆงาม
ก็อย่าลืมเด้อว่าซั่นอันนี้ที่มีหมายว่า คือสิแซ่บเนาะซั่น อันนี้ที่มีหมายว่านะโอ้ยต้องใส่ผักขะแยงใส่มดแดงก็อยู่ทั้งหัวนี่ล่ะก็เลยว่า
ๆครับ ครับ
ต้มปลาค่อยใหญ่โอ้ยอยากกินน้ำได้ให้กินบ่ได้ว่าซั่น แล้ว ผีกับคนกินนำกันบ่ได้เนาะ
ครับแม่นแม่นแม่น
มันก็ธรรมชาติ แล้วมันก็พาลูกไปแล้วมันจะว่าไปทางไหนก็สะเดิดขึ้น สะดุ้งก็เลยโอ้โหเมื่อ
บ้านเลขที่พ่องัวตัวใดก่อนครับ
มันเลขที่78
78
87
ครับ
87หลักๆมัน
ครับ
งวดนั้นมันก็ออกไปแล้วล่ะ
ครับมันออกไปแล้วเนาะ
มันก็
ฝันว่าเขาเอาช้างมาไว้บ้าน
ครับ ที่เอาสร้างมาไว้บ้านนั้นออกบ้านเลขที่
ค่ะ ค่ะ
บางหันมันออกมาเลขที่
ครับ
เขามาส่งบ้านเลขบ้านมันออกบ้านเลขที่ วันนี้ก็ ให้หาหนึ่งตัวเดียวเหรอครับอันนี้25จำได้อยู่หรอก
ครับ
ตัวเลขบ้านที่
งวดก่อนๆน่ะเนาะ
เพื่อน ผู้เฒ่าอยู่ในบ้านมันผู้รับเสียชีวิต
บ่เป็นหยังครับมันผ่านมาแล้วงวดน่ะมันผ่านมาแล้วเอางวดนี้เนาะ งวดนี้ก็คือ51ตรงๆเลย
51
ครับ
ตัวเก่าเนี่ยล่ะ
แหก็หาอยู่แล้วเนาะแหหาแหหก ครับ แต่ก็บ่เป็นหยังเพิ่นบอกแล้วที่แม่หมายนั่นน่ะ
แต่ก็เคยถือนำอยู่ดอกก็สิไว้วางใจ
ครับ อู้ยแม่นๆครับมีหยังเพิ่มเติมอีกครับพ่องัว
บ่มีแล้ว
มีซ้ำนี่เนาะ
มีเท่านี้ล่ะ
ครับขอบคุณครับ
มันก็เอาแค่ความฝันนี่ล่ะ
เอาถือให้ FC แคปหน้าจอนะครับ
เอา851ใส่งามอยู่ดอก
ครับงามอยู่ ตัดเลนเอาอยู่นี่เนี่ยเนาะครับเนาะ
แม่นตัดท้ายเอา51มัน
ประจำงวด ครับ
อย่าลืม
ครับ
แต่ก็ล่างบนก็พิจารณาซื้อเอาเอง
ครับ ขอให้มีโชคใหญ่กับพ่องัวครับ FC ประจำงวดวันที่1 พฤศจิกายนพศ 2506
ขอบคุณค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่อวัวกับท่านผู้ชมผีแม่หมายย้ำเลขค่ะท่านผู้ชมย้ำเลขว่า5151เลขตัวนี้อย่าลืมซื้อเด้อ5151แล้วก็851ค่ะท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่1พฤศจิกายน68ขอให้มีโชคมีลาภกับคุณพ่อวัวค่ะก็อย่าเพิ่งฝากไปใส่ค่ะทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมของดีพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ FC มื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่หลอด เกจิดังแดนอีสานจังหวัดสุรินทร์ได้มีของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ค่ะ เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าย่างผ่านบ่เข้าร้าน เอาตัวนี้ไปใส่จะได้มีโชคมีลาภค่ะ ซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่จึงได้ถือไปรับชมเมืองของดีกับน้องเบิร์ดอยู่ข้างในค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนฮักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ